ดื่มชิมไวน์นะคะ ทางร้านก็จะชิมก่อนที่เราจะอุดหนุนนะคะนี่ค่ะ
อืม
ไวน์องุ่นนะคะ FC โอ้ไหนจะถือกล้องไหนจะไวน์เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอามา น้องก็ให้ชิมไวน์นะคะ
อันนี้เป็นองุ่น
เยอะ มันจะเมาไหมเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ ก็เยอะอยู่ใช่ไหม
ประมาณ10กว่า
ฮะ
ประมาณ12
เหมือนสปายอะเหรอ12นะแต่อันนี้มันไม่ได้ใส่ไอ
อันนี้จะประมาณกลางๆแล้วก็จะมีเข้มกว่านี้ ใช้10
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ เอาทีละเครื่องอ่ะ
มีหลายเครื่อง
มีหลายเครื่องเราจะสาธิตการดื่มไวน์ชิมไวน์จากไร่ นี่นะคะ ไวน์ท้องถิ่นนะคะเนี่ยไอ้เมาก่อนนะมึงเดี๋ยวไปไม่ถึงที่พักนะมึงมัวแต่ชิมไวน์ อันนี้ก็ท่า
ใช่ไหมคะนี้หน่อย
อันนี้เข้มข้นขึ้นมาหน่อยเหรอ
ใช่ค่ะตัวนี้จะหมักนานขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้หน่อย
ตัวเมื่อกี้มันยังจืดไป
ใช่
แล้วมีแบบไหนอีกอันนี้เมื่อกี้เขาท่าจำขวดไว้นะ เฮ้ยเขาท่าเว้ย
มาตัวนี้มันจะมีแดงกับขาวเมื่อกี้ไวน์แดงอันนี้ไวน์ขาว
ไวน์แดงไวน์ขาวไม่ชอบเอาอันอื่นไวน์ขาวไม่ชอบเอาแดงแต่ว่าคนละแบบกันอันนั้นกี่ปีอ่ะ
ไวน์ขาวไม่ชอบ เอาแดงเหรอ อันนี้เหรอคะ3 ปี
ขวดที่สองอ่ะ
3 ปีค่ะ
แล้วเมื่อกี้ล่ะขวดนี้ล่ะคะ
อันนี้ประมาณ4 ปีได้
4 ปีอ๋อมันจะไล่ขึ้นมาเหรอ
เข้มมันเข้มมันเข้มกว่า
มันก็เข้มขึ้นเรื่อยๆ4 ปีไหน5
ใช่
ปี
5 ปีไม่มีค่ะ <laughs> ใช่
อ๋อหมดแล้วเหรอมึงเมาก่อน
มันจะมีประมาณนี้
อ๋อมันจะมีประมาณนี้อันนี้คือไม่หวานใช่ไหมคะ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็นแรงไปเลยคล้ายๆเรา
เบาๆเบาๆเดี๋ยวขับรถไม่ไหวต้องขึ้นไปที่พักอีกไกลไหมเนี่ย
ใช่
ที่พักแถวนี้อีกไกลไหมบ้านพักอ่ะ
ไม่อ๋อไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลใช่ไหม
ใช่
ที่แบบวิวสวยๆกลางคืนวิวสวยไหม
เข้าไปในซอยไทยสามัคคีก็ได้ค่ะ
ซอยสามัคคีอ่ะไม่ลึกใช่ไหมลูก
ไม่ไม่ค่ะมีหลายที่อยู่
หลายที่อยู่คือเห็นวิวเหรอตอนมืดๆมาสวยไหม
ใช่ ก็ถ้า
ถ่ายวิวตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนเช้าสวย
อ๋อโอเคอ่ะ พอแล้วแก้วนี้เดี๋ยวจะเมาก่อน เออยิ่งหลายปีขึ้นยิ่งอร่อยว่ะ
ใช่
นี่5 ปีเหรอ
ก็เกือบ5 ปีอะ
ไหน6 ปี เฮ้ยอร่อยขึ้นนะ
มันไม่มีแล้วค่ะมันหมดแค่นี้เอาแค่ประมาณนี้เลย
เฮ้ยดูสิ เฮ้ยเรารู้เลยเนี่ย ที่แช่ๆนี่คือเหมือนกันเหรอลูกอันนี้ไม่หวานใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะพวกนี้จะเป็นแบบหวานอ่ะใช่ค่ะตัวนี้จะไม่หวานก็เริ่มจากที่ว่าหวานน้อยหวานกลางๆแล้วก็ถึงหวาน
อ๋อ จ้ะ เริ่มจาก 2 3 4เริ่มอร่อย
ไม่
ราคามันก็จะต่างกันใช่ไหมอันราคาเท่าไหร่ลูก
ใช่ ถ้าตัวแรก480อันนี้800
อัน3
800เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เท่าไหร่ปะ ตัวสตรอเบอรี่580ของ อันนี้580ค่ะ
หวานน้อยใช่ไหม
ใช่
แรงหน่อยใช่ไหม เฮ้ยพอแล้วมึนอ่ะ
สตรอเบอรี่แล้วเนาะ
สตรอเบอรี่อันนี้คือสตรอเบอรี่หมดเลยใช่ไหมคะมา
ใช่สตรอเบอรี่ค่ะ ไม่ค่ะ สุดท้ายสตรอเบอรี่ที่อันนี้องุ่น
องุ่นอ๋อหลังสตรอเบอรี่เดี๋ยวถ่ายแป๊บหนึ่งนะเขาเรามาโอ้ยมึนแล้วค่ะชิมนิดเดียวมึนแล้วตายแล้วยายเอ้ย ยายมาชิมไวน์ยายจะได้นอนเฝ้าร้านให้เขานะคะ นี่นะคะเรามาดูไวน์สตรอเบอรี่ที่วังน้ำเขียวนะคะ น้องค่อยชิม3-4อย่างตอนนี้มึนแล้วค่ะเดินเป๋แล้วค่ะ3ขวดแรกคือองุ่นนะ
500
มันมีตั้งแต่400
นี่ 800
500 800นะคะก็คือราคาเหมือนไวน์ในร้านปกติแต่ว่าอันนี้มันจะหมักจากสตรอเบอรี่เนาะ แล้วก็จากองุ่นนะนี่ค่ะ
อันเนี้ย
ใครจะเลี้ยงไวน์เราก็เชิญนะคะ
แล้วก็มี480เออเนี่ยอันเนี้ยแพงที่ว่าพวกเนี้ย
ขวดที่อะไรขวด3เหรอมันเข้มข้นเนาะ
ใช่
แต่กินแล้วก็เมาเหมือนกัน มาค่ะมาค่ะเชิญไวน์อ่ะเดินดื่มไวน์ใครจะเลี้ยงไวน์เรามาด่วนเลยค่ะด่วนด่วน